สวัสดีครับ ช่องตามารถไฟ Channel นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ วันนี้เรามาดูขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมานะครับขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ยาวมากๆเลยนะครับ ก็ทราบมาว่าได้ทำการตัดรถที่สะพลี ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือมาตัดรถที่ทุ่งโพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกทุ่งโพไปแล้วจะเหลือกี่คันนะครับ ตอนนี้ขบวนเจ็ดสองหนึ่งกำลังเข้าทุ่งโพอยู่นะครับ เห็นไฟแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูขบวนเจ็ดสองหนึ่งกันนะครับ มาแล้วครับขบวนเจ็ดสองหนึ่ง เข้าสู่ทางที่สองชุมทางบ้านทุ่งโพ ทราบมาว่าเดี๋ยวมีตัดรถที่นี่นะครับ ดูการตัดรถที่ บ้านทุ่งโพกันก่อนนะครับ เมื่อเมื่อตัดรถไปแล้วนะครับก็จะเหลือเท่านี้นะครับนี่ เร็วขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดันรถเข้าย่านนะครับ เป็นดีเซล ซี สี่ศูนย์สอง นะครับ ดันรถเข้าย่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขบวนเจ็ดสองหนึ่ง เดี๋ยวเดินมารับริ้วขบวนเจ็ดสองหนึ่งกันต่อนะครับ เดี๋ยวต่อขบวนเสร็จเราจะไปที่สุราษฎร์ธานีกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไป ที่สถานีไฟสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ ตอนนี้มาที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ ขบวน เจ็ดสองหนึ่ง ออกจากทุ่งโพมาแล้วนะครับ กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวดูขบวน เจ็ดสองหนึ่ง ทำขบวนเข้าสุราษฎร์ธานีกันนะครับ นึกว่าจะเข้าทางที่สี่นะครับ ขบวน เจ็ดสองหนึ่ง วันนี้เข้าทางหนึ่งสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ มาแล้วครับขบวน เจ็ดสองหนึ่ง จอดแล้วนะครับขบวน เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ ถ้าเข้าทางหนึ่ง แบบนี้นะครับก็คาดว่า จะมีสินค้าลงนะครับอ่าก็เลยเอาเข้าทางหนึ่งนะครับ จอดเรียบร้อยนะครับตอนนี้รถว่างนะครับ ขบวนรถโดยสารตอนนี้ยังช้าเยอะเลยนะครับอ่าก็สามารถเข้าทางหนึ่งได้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีตัดรถนะครับ จะมีตัดและรับที่นี่นะครับดูเหมือนว่านะครับ อ่าใช่นะครับตัดรถจริงๆด้วยนะครับ ตัดไปแล้วนะครับ ก็เหลือรถคอนเทนเนอร์ภาระนะครับแล้วก็รถ ชั้นสามนะครับรถพนักงานนะครับ เจ็ดสองหนึ่งของเรากำลังตัดรถนะครับ มีรถบรรทุกน้ำมันหล่อลื่นด้วยนะครับมาในเที่ยวนี้ ก็ส่งที่หาดใหญ่นะครับ ก็นะครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับวันนี้ ทราบมาว่านะครับเดี๋ยวมีรับรถน้ำมันต่อนะครับ เดี๋ยวขบวนเจ็ดสองหนึ่งจะมารับรถน้ำมัน ในทางที่หกนะครับ ขออภัยครับทางที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ขบวนเจ็ดสองหนึ่งกำลังถอย มารางที่เจ็ดนะครับเพื่อรับรถน้ำมันนะครับ รับรถน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูริ้วขบวนเจ็ดสองหนึ่งคร่าวๆนะครับ ครับก็ประกอบไปด้วยรถคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็รถน้ำมันสองคันนะครับ เดี๋ยวมีรับรถคอนเทนเนอร์ภาระ ที่อยู่ทางที่หนึ่งนะครับแล้วก็รถพนักงาน เป็น รถชั้นสามนะครับนี่ นี่ก็จอดส่งสินค้าอยู่นะครับ ออกจากทางที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวไปต่อขบวนในทางที่หนึ่ง แล้วก็เตรียมออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางที่หนึ่งกันนะครับ กำลังถอยเข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ เสียดายนะครับในริ้วมีตู้คอนเทนเนอร์สีแดงอยู่หนึ่งตู้นะครับ แหมถ้าไม่มีนี่ ไม่เป็นริ้วที่สวยมากเลยนะครับ กำลังถอย รับตู้คอนภาระแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ อ่าต่อขบวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบหอพ่วงนะครับ อ่าปิดท้ายด้วย location ที่เขาวัวควายนะครับ ขบวนเจ็ดสองสองขออภัยครับขบวนเจ็ดสองหนึ่ง มาแล้วนะครับ โค้งสวยครับตรงนี้ ก็ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตาม ช่องตามมารถไฟ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ กราบขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ